คือเชเป็นคนเดียวที่แบบพี่รู้สึกว่าพี่สนิทด้วยที่สุด คือตอนนั้นมันเป็นช่วงระยะเวลาแบบอ่าแรกๆใช่ไหมคะ ตอนนั้นยังไม่ค่อยรู้จักใคร เราอยากจะมอบกับคนที่แบบเรารู้จักคนแรกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยอยากมอบให้เช
ได้คิดว่ามาเรียลลิตี้จะได้เจอกับอะไรบ้างไหมคิดคิดว่าจะได้เจอผู้หญิงแน่ๆแหละเจ็ดคนถ้าจริงๆแล้วผมมองคนที่หน้าตาก่อนอันดับแรกใช่ถ้ามองแล้วน่ารักก็น่ารักเลย
ข่าวตีคือตัดทิ้งเลยไม่ใช่สเปคเลยคือเห็นแล้วแบบไม่ใช่ type เลยถ้าตรงสเปคลุงนัดเลยก็ <laughs> เชค่ะเชคนเดียว
เออเหมือนนักบัลเล่ต์แต่ว่ายืดหยุ่นมาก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 เร็ว
อะไรวะ
แต่ว่า
ยิมนาสติก
ใช่
ตอนนี้ผู้หญิงอ่ะถ้าเกิดใครที่ชอบเชอ่ะก็ให้ลุกขึ้นไปหอมเชแต่ถ้าใครไม่ชอบก็นั่งอยู่ตรงนี้
มันก็แบบเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอีกคนนึงเข้าหาผู้ชายที่เราชอบมันก็เหมือนว่าเรามีคู่แข่งเป็นเรื่องปกติอะค่ะเราก็ต้องมีความรู้สึกหวั่นไหวเล็กๆว่าเออผู้ชายเขาจะแบบ จะเลือกใคร
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอะรู้สึกแบบเราก็ใช้ตรรกะที่แบบโอเคให้ใกล้เคียงสเปคเราที่สุดในบรรดาสี่คนก็อาจจะเป็นเจมใกล้เคียงสุดแล้ว
ก็ขอขอบคุณนะครับถ้าใครรู้สึกดีด้วยเราไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกัน แต่ว่าเราเป็นเพื่อนกันได้
ก็รู้สึกดีกับน้องนะแต่แบบ เหมือนบางทีเราอาจจะแบบคุยกันน้อยแต่ถ้าเกิดแบบรู้จักสนิทกันจริงๆอะค่ะ ก็ อาจจะแบบคุยต่อได้อย่างเงี้ย แค่ระยะเวลาประมาณเจ็ดวันมันสั้นนะ อ่ะจริงๆตอนนั้นคือความรู้สึกมันแบบมันไม่มันไม่มีอะไรชัดเลยอะ
ผมว่าผมชัดเจนอยู่แล้ว ใช่เหมือนที่เคยพูดมาตลอด ใช่ครับว่าชอบพี่อัดปลื้มพี่อัดอยู่แล้ว